เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Ayo hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ Stand Upright Reboot อัปเดตแล้วนะฮะทุกคนมีโหมด PVP 1-1 เพิ่มเข้ามานะครับ กับ Stand Star Platinum เอ้ยไม่ใช่ Star Platinum Crazy Diamond Over Heaven นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ
クレイジーダイヤモンド。
นี่สำเนียงญี่ปุ่นโคตรเท่ Crazy Diamond โคตรเท่เป็นไงโหยใครชอบอังกฤษสำเนียงญี่ปุ่นแบบผมบ้างครับ มันรู้สึกว่าแบบมันเท่มากเลยนะ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าครับทุกคนครับ คือในการหา Stand ตัวนี้เนี่ย อย่างแรกเลยก็ต้องมีธนูนะครับ เราสามารถหาได้จากธนูธรรมดา มีโอกาสออก 5%ครับ แล้วก็ธนูเรืองแสง ถ้าเป็นธนูเรืองแสงจะมีโอกาสออกอยู่ที่ 15% พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้เรากินไอ้นี่ครับ Dio Diary Dio Diary เนี่ยหาง่ายมากๆ แต่เดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนเนาะ นี่ครับ Dio Diary พอเรากดกินปุ๊บ มันก็จะ Over Heaven ทันทีเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่า Dio Diary หาจากไหนใช่ไหม Dio Diary นะครับ สามารถหาได้จากตามถนนเลย เหมือนธนูทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีโอกาสออกยากกว่าธนูทั่วไปนิดหน่อยเนาะ แต่ก็เยอะอยู่แหละ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการหา Dio Diary ขอเพื่อนครับ ขอใครก็ได้ หรือไม่ก็ไปหาซื้อเอาอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ระวังโดนโกงกันด้วยนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ นี่วิธีนี้เนี่ย เป็นการตีบอสโจทาโร่ครับ ซึ่งบอสโจทาโร่เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ 20 นาทีนะทุกคน เราสามารถเช็คเวลาเซิร์ฟเวอร์ได้โดยการที่กด M ขึ้นมาครับ แล้วก็ส่องครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีเวลาเซิร์ฟเวอร์อยู่เนาะ อีกประมาณ 5 นาทีเนี่ยบอสมันก็จะเกิดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปตีในนี้ได้เลย แต่ในการเข้าไปตีในนี้เนี่ย เราจะต้องมีเลเวล 90 นะครับ ถึงจะเข้าไปได้เนาะ แล้วก็ตีจนกว่าจะ drop อะ drop มาก็กินแล้วก็ได้แล้วนะครับ Over Heaven ง่ายๆแค่นี้เลย แต่มันก็มีวิธีลัดครับ วิธีลัดก็คือเนี่ยไม่ต้องเข้าไปตีก็ได้นะ หาได้ตามถนนนะง่ายครับ เป็นพี่พี่ก็ขี้เกียจเข้าไปตีเหมือนกันเนาะ หรือไม่ก็ขอเพื่อนเอาครับ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเรามี stand อยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็เนี่ย Dio Diary อ่ะ Dio Diary เราก็มีแล้ว แต่เลเวลมันต้องใช้เลเวล75ไง สมมติเลเวลเราไม่ถึงนะครับ แล้วก็ trade ทุกอย่างเนี่ยให้เพื่อนเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนทำให้นะครับ แล้วให้เพื่อนเนี่ย trade กลับมา ถ้าเพื่อนเลเวลเยอะกว่าเรานะทุกคน ถ้าเพื่อนเขาทำได้ก็บอกเพื่อนช่วยหน่อยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ค่อย trade กลับมาเนี่ย เราก็จะได้ stand ตัวนี้มาแล้วเนาะ แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นเพื่อนที่สนิทและไว้ใจได้เนาะ ถ้าเป็นคนอื่นที่เพิ่งรู้จักเนี่ย ผมเชื่อได้เลย อาจจะโดนบิด stand นะครับ และยิ่งเป็นนิสัย regen ด้วยเนี่ย บอกเลย โอ้โห ร้องไห้ครับ โอเคครับทุกคน เราก็รู้วิธีในการทำ แล้วก็วิธีในการหาวัตถุดิบต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ กด M ขึ้นมาก่อนเลย นี่ stand ที่ผมใช้อยู่เป็นนิสัย non นะครับ ไม่บวกอะไรเลย ตัวละครตัวนี้นะครับ สามารถกด E ค้างได้ทั้งหมด 5 วินาทีนะฮะ แล้วก็ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของระดับ tier S เลยนะทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะ tier S เลยนะเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่ามัน S ยังไงเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ส่วนเลือดแล้วก็ damage เนี่ย มันขึ้นอยู่กับนิสัย stand ของแต่ละคน ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ ทีนี้เนี่ย มาตรงข้อสงสัยของผมกันหน่อย ข้อสงสัยของผมนะครับ ก็คือ ผมแยกไม่ออกเลยว่า ไอ้ Crazy Diamond ธรรมดากับOver Heaven มันต่างกันยังไงวะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมยังสงสัยไม่หายเลยว่าแบบมันต่างกันยังไงวะ หน้าตานี่แบบสำเนาถูกต้องเลยนะ เหมือนกันแบบเด๊ะๆเลย 100% เลยครับทุกคนครับ over กับไม่ over นี่เหมือนกันเด๊ะ งงจริงว่ะ แล้วก็ spoil อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือว่า skill มันก็เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแบบถ้าที่เห็นชัดๆ น่าจะมี skill หนึ่งเนาะ skill เดียวเท่านั้นครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ผมว่ามันไม่มีประโยชน์ แล้วก็มันเดิมๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ โอเคครับ มา เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยก็แล้วกันนะฮะ จะได้เห็นภาพเนาะ <laughs> นี่รูปร่างหน้าตาก็เห็นไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิม เป๊ะๆ ถ้าไม่กดชื่อนี่ก็ไม่รู้เลยเนาะ โอเค ตอนแรกผมก็งงนะ เฮ้ยว่ามัน Over Heaven หรือยังวะ กด M ขึ้นมา มัน over แล้วนี่หว่า อะไรอย่างงี้ มาครับ เดี๋ยวรีวิวเลย บ่นมานานแล้ว อ่ะ โอเคครับทุกคนครับ ต่อยธรรมดา นี่ประมาณนี้เลยเนาะ ปกติครับ คลิกขวาต่อยหนัก power punch นะฮะ แล้วก็ skill E ครับ กดได้ 5 วิ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมัน toxic ผมอีกผมหนีก่อน <laughs> แล้วก็ skill R ครับ Heavy Punch นะฮะ skill R Heavy Punch แล้วก็ skill T ครับ มี FC ด้วยขอบคุณครับผม ถ้าดูคลิปตัวเองก็ นั่นแหละครับ โอเค แล้วก็ skill T มี skill T นี่แหละทุกคนที่ผมมองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะที่สุดตรงที่กำแพงมันใหญ่ขึ้นครับ แค่นี้เลย skill T เป็นการสร้างกำแพง ซึ่งกำแพงมันใหญ่กว่าเดิม แค่นั้นแหละครับ Crazy Wall เนาะ โอเค แล้วก็ skill Y ครับ skill Y ไม่มี skill F ครับ skill F ก็เป็นการกระโดดเฉยๆ skill G ก็ป้องกันครับ แล้วก็ skill H skill H ครับ ก็เป็น slam ground ทุบพื้นเพื่อทำ damage skill J ครับ ไม่มี ต่อไปครับ skill Z ครับ skill Z ทุกคนสังเกตอะไรไหม สังเกตออร่าที่ตัวเราปะครับ มันจะเป็นสีเหลืองๆ มันเข้าสู่โหมด heal แล้ว แต่เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันเนาะ เอาออกก่อนครับ เอาไป skill X ก่อน skill X เนี่ยมันเหมือนเป็นการปาก้อนหินหรืออะไรสักอย่างอะดูนะ เนี่ยครับ skill มีแค่นี้เลย Over Heaven มาแล้ว skill มีแค่นี้เลย งง งงจัดๆ รูปร่างไม่เปลี่ยนแล้วยัง skill ยังเหมือนเดิมอีก <laughs> โอเค ต่อไปครับ โอเคครับทุกคนคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวโหมด heal ให้ดูนะครับ นี่โหมด heal เนาะ โหมด heal ก็คือกด Z ขึ้นมาเนี่ยออร่ามันจะเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นออร่าสีเหลืองๆ แล้วก็ทุกการทำ damage ของเรามันจะกลายเป็นการ heal หมดเลยนะทุกคน นี่ครับ ตีธรรมดาครับ เห็นปะ heal แล้วก็คลิกขวาครับ heal หนัก แล้วก็ skill E ครับ heal รัว เห็นปะแบบนี้เลย ผมบอกเลยทุกคน Crazy Diamond เนี่ยนะครับ มันเป็น stand สาย support เนาะ เอาไว้ heal เพื่อนโดยเฉพาะเลยครับ มันไม่ใช่ stand สายโจมตีเนาะ คือเอาง่ายๆ เอาไว้หลีหญิงอะเวลาแบบมีหญิงเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ เราก็แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมฮิวให้ครับ อะไรอย่างงี้ ฟาร์มเลยครับ ฟาร์มเลย เดี๋ยวผมฮิวให้ อะไรประมาณนี้เนาะ แบบ ให้สาวเขาฟาร์มไปนะครับ แล้วเราคอยฮิวให้อะไรเงี้ย เนี่ยครับ เนี่ย สาวฟาร์มอยู่ เราไล่ฮิว บางคนอาจจะแบบ โอ้ stand ไร้ประโยชน์ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่รู้อะไรซะแล้ว นี่มัน stand สายหลีหญิงชัดๆเลยนะ stand สายจีบสาวอ่ะ โอเค ต่อครับ skill T นี่กำแพง heal กัน skill ได้ด้วยนะอันนี้เนี่ย แต่ก็ง่อยๆครับ แล้วก็ skill F ครับ skill F ก็ไม่มีอะไรนะ กระโดดสูง skill H ครับ ทุบเพื่อ heal ครับ แล้วก็ skill X นี่เป็นการปาและ heal แต่ผมชอบ skill Z เอ้ย skill E สุดละ นี่ heal หมู่ครับ heal หมู่ heal หมู่ เป็นไง นี่ heal ทุกอย่าง โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองฟังเสียงพูดหน่อยครับ
グレートですよ。
โอเคประมาณนี้เสียงอะไรนะก็ไม่รู้เนาะอาจจะฟังผมรีวิวไม่รู้เรื่องนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าถ้าใครชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับโอ้โห FC เพียบเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย โอ้ย regen heal โคตรแรงอะ regen heal ทีแบบโอ้ย80 heal ที80 heal แรงจัด โอ้นี่มัน stand สาย support ชัดๆ โหดจัด